ไปละไปนะต้องพุ่งไว้แล้ว
สวัสดีครับ นะครับ ก็นี้ก็ ยังพาน้องเข้าไปหาแม่ไม่ได้ครับผม ตอนนี้ <laughs> แข็งแรงมากครับผมโต
แข็งแรงดีมากเลยเนี่ย
คล อดออกมาก็แข็งแรงดีมากครับ ยังไม่นิ่งเลยครับเนี่ย <laughs> ยังเล่นไม่หยุดเลยครับผมก็ตอนนี้ก็ได้บีบน้ำนมครับ
แล้วเล่นแล้ว
บีบน้ำนมให้แล้วมาป้อนใส่สลิงให้นะครับผมก็ยัง
เริ่มคุ้นเคยแล้วเริ่มคุ้นเคยแล้ว
ครับเป็นขั้นตอน
4-5 ชั่วโมงแล้วเริ่มคุ้นเคยแล้ว
ครับ 4-5 ชั่วโมงแล้วครับ ครับผม 4-5 ชั่วโมงแล้ว
เริ่มคุ้นเคยแล
ครับผ้ม
ว
ทองบุญ
นี่คิ้วเลยคิ้วสงสัยคนมาเกิดนี่กลับชาติมาเกิด
<laughs>
ออกวันจันทร์ วันเพ็ญเดือน15ค่ำวันจันทร์
ครับผม
จันทร์เต็มดวง เกิดวันจันทร์เต็มดวง
เกิดวันจันทร์เต็มดวงครับผมก็เป็นวันดีเนาะ
วันเป็นวันจันทร์เป็นวันดีมากเป็นวันที่มงคล
ครับผม ครับผมเป็นวันดีวันมงคลครับ ทองบุญ
แสงจันทร์
<laughs>
แสงจันทร์แสงจันทร์
ครับผม
เกิดวันจันทร์
ก
วันจันทร์เต็มดวงสวัสดีแล้วอ้าวสวัสดีแล้วสวัสดีด้วยสวัสดีแล้วสวัสดีแล้ว
็
ไอ้คำนับแล้ว
ครับ ก็แข็งแรงมากครับผม
โอ้แข็งแรงมาก
โตมาก ตัวโตมากเลยครับ
หยอกแล้วหยอกแล้วหยอก
<laughs> ตัวโตมากแข็งแรงมากครับผม นี่ครับ ยังเล่นอยู่เลยครับผมตั้งแต่6 ทุ่ม
ตีหนึ่ง
ครับผม6 ทุ่มนะครับคลอดก็ตี 1ก็ <coughs> เอาออกมานะครับผมก็ ทองบุญแข็งแรงแข็งแรงมากครับ 4-5 ชั่วโมงแล้วยังเล่นอยู่เลย <laughs> ก็
คำคูณเด
ยินดีกับครอบครั้วพี่สาวครับผมยินดีด้วยครับผม
อตอนนี้ คำคูณคำคูณคำคูณ
ครับผมยินดีกับคุณ แม่ลำไยครับ แม่ลำไย ครับผมตอนนี้ก็ น้องทองบุญก็แข็งแรงมากครับผม น้องทองบุญแข็งแรงมาก
ยกขา ยกขา
นี่นะครับผมตอนนี้ก็
ยกขา ยกขา ยกขา
จะทำหลักนะครับล็อกเพื่อ หาทางเอาลูกเข้ากินนมนะครับผม เพื่อสร้างความคุ้นเคยครับผมเพราะว่า ดูแม่เขายังเกิดอาการ ตกใจครับเพราะว่าเป็นลูกแรกครับเป็นลูกแรก ตอนนี้ควานก็ช่วยเหลือกันครับผม ควานก็ช่วยเหลือกันอยู่ครับ
ถ้ามันอยู่ด้วยกันได้ก็ได้
ก็ใช้ในการ <laughs> ใช้เชือกโยงไว้ครับผมเดี๋ยวน้องไม่อยู่ครับ
ถ้า มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็มันโอเคไง คือมันไม่สองได้สองอย่าง
ดื้อมากครับน้องทองบุญ
ข้างมาว่าให้แบบว่า
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับเร็ว
เที่ยงนะ ให้ก็คุย
ครับเร็ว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 อู้
รุ่น นะ
ครับเร็วครับเร็ว ครับเร็ว น่ารักจังเลย
ไม่ทำดูทำได้ก็ทำดูตรงนี้นะ
ขน
คือให้ตู้
ดูขนนะครับ <laughs> ดูขนนี้
ให้ตู้ IBA คือให้ก่อนให้เพื่อ IBA กันไอ้ฮันเตอร์แม่ที่ไหนดูหมดแล้ว ให้ต่อยตู้ดูตู้ตึ้ง
ทองบุญดื้อครับ
ต่อนู่น
ยังไม่หยุดเลยครับผมตั้งแต่ตีหนึ่ง
ยากหรอกแต่มันเอาน่ะ
จนถึงตอนนี้ก็ ยังไม่หยุดเลยครับ ดื้อมาก
จริงเราตกเลยเนาะ
ใส่กล้องไปแล้วเนาะ
ไอ้โซ่เก่ง
มันก็จริงโซ่ใส่มันก็จริงเลย
จริงมาบ้าไปก็ใส่เนาะ
ครบแล้วครบครบครบ
คือว่าไม่พุ่งกับคนจากตื่น วิลา เขาเองกับวิคือจะแม่คนไปนู่นน่ะคือแบบเพิ่มเนาะ
นี่ครับยังหยอกล้อเล่นกันเลยครับ <laughs> หยอกล้อเลยมาเร็วมา เมื่อไรจะนอนเนี่ยเมื่อไรจะพักผ่อนเนี่ย เมื่อไรจะพักผ่อนเนี่ย ครับแข็งแรงมากครับผม แข็งแรงมากเลย
ไอ้วุฒิเราสร้างมาพิจารณามุมโนโอ้ยสบายใจ ทุกกินเรื่อง ให้ทุกมันเอง
การเดินยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับผม
กินนมไม่ได้ส่วนมากนมมันแม่มีนม
ดูขาครับ ขาใหญ่มาก
ตกนั่นนี่มัน
<coughs>
ว่าเลย
ครับผมอะไรลูก อะไรอะไร ดูครับจะวิ่งอย่างเดียวเลย ชุดชุด ดู วิ่งอย่างเดียวเลย
เราชีวิตซื้อไหม เฮ้ย นี่ ไปเพื่อเตียนที่อยู่สิ คือตู้เพื่อนนั่นเลยไอ้แต๊กนะ ปุ๊บอันนั้นเลยกันตู้เชียร์ปุ๊บไอ้ตู้ยี่เนี่ยอะไรเลย
สวัสดีคุณแม่ FC ครับผม ก็มาอัปเดตครับผมต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัว ลุงเปาครับผมพี่เขยครับ ลุงเปาครับเป็น พี่สาวก็ ชื่อน้องทองบุญครับผม น้องทองบุญ ก็ ฝากเป็นกำลังใจครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ได้รับสมาชิกใหม่ถือว่า เกิดใน วัน ฤกษ์งามยามดีครับ
เด็ก
สร้าง
หับเองหัก
วันที่เลิกงามยามดีครับผม
จ้างแม่เนี่ยฮะ ให้ไปอยู่เลยเมื่อกี้
ก็ <laughs> เกิดมาก็
ไม่ใช่มันออกมาสมบูรณ์
จ้างไม่ทำกินแล้ว
เรื่องอื่นค่อยว่า
เรียนรู้เร็วมากครับผมเรียนรู้เร็วมากก็
ทีนี้ให้ผสม ที่เห็นหน้าเห็นตาโอเคแล้ว
นี่นะครับแม่ก็ยัง
ไอ้คือไปมันถึงต่อตรงนั้น
โยกอยู่ครับนะ
ตัวแรกก็ให้
พังทองคำก็แต่ก่อนพังทองคำอยู่นี่นะครับ
เตรียมคนหุ้ย แต่อียังคือเชื่อประดังไอ้มึน แน่เจ๊แน่ก็คือไป
พังทองคำก็
สู้เขามาไหนมึน
ย้ายออกจากนี้นะครับผมเพราะว่า
แต่อันอีช่วงเพื่อนละคือล็อกปอนยิงด้วยคืออ่านดอกเล่นในตะโนเนี่ยปอนยิงล็อกอ่านดอกแล้ว
พื้นที่น้อยครับพื้นที่น้อย เดี๋ยวก็ พอเข้ากินนมเข้าอะไรได้แล้วก็จะ
อีช่วงก็ได้แต่อีซูอีว้าไหม
สร้างเป็นคอกครับ จะเป็นคอกทำกรงทำอะไรให้น้องช้างได้
ตัวไหน
วิ่งเล่นครับผมพอ
เขาบอกแล้ว
สร้างความคุ้นเคยกับแม่ได้แล้ว
เขาบอกแล้ว เขาชักเสือบอก
เข้ากินนมเข้าอะไรได้รู้จัก
ดี
แม่
อะไรยังไงที่น้อง
พอรู้จักทำความคุ้นเคยกันแล้วก็
ตัดแล้วก็
จะได้สร้างคอกครับทำคอก
นั่นโทรศัพท์โทรมาแม่ตอนนั้นมันตู้ระเบิดตู้แล้วรอบนะ
ตัดแล้วก็ เขาต้องเลยมันแข็ง
<coughs>
ลูกมันได้มันหูเลย
นี่ครับ อุ้ย แข็งแรงมากครับผม <laughs> แข็งแรงมากเลย
โลนึงเนาะแม่นสมบูรณ์
ทองบุญแข็งแรงมากครับ ไม่หยุดเลย
อยากจะมันขอตอนลูกไว้ ฉันบอกมันมีอาจารย์เขามาช่วยนะ
ดูครับหยอกล้อเล่นแล้ว
ไอ้ดิ้งเนาะ ไอ้ดิ้งเนาะ
<laughs> หยอกล้อเล่นกับคนแล้วครับ
เขาเคยเห็นน่ะแบบไหนแบบ
ล้อเล่นกับคนแล้ว
เออ
ตอนนี้ทีมควานก็ ยัง ขุดหลุมครับขุดหลุมเพื่อทำหลัก ล็อกคอของแม่ครับก็จะเอาลูกเข้ากินนมครับ หาทางเอาลูกเข้ากินนมครับตอนนี้ดู
มากมาก ไปเลยมากมากพัง
ความน่ารักของทองบุญครับ
ลูกกับเพี้ยแม่กับเพี้ยว่าเลย
ดูครับดู <laughs> หยอกล้อแล้วโอ้โห
เลย
โอ้ยโอ้ย
ไอ้
หยอกล้อแล้วครับ
มาอาทิตย์ละโมงสอนละอยู่
เจ๊เนี่ยนะเราก็
<laughs> โอ้
นะตามกันเลย
ดูครับ
แข็ง ข้างในแล้วว่ามันพูดฟังเลย
ไอ้หิวนี่
โอ้ย
เฮ้ยว่า
อาทิตย์นี้เป็น
โอ้ย
อาจารย์
โอ้ย โอ้ยเล่นแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้ว
มาค่าแน่วะเยอะ
เอาแล้ว
อะไรแกมัดมาใหม่
อาจารย์ก็ได้
เอ้ย
เลย
อ่านท่าเลย
เออ
อ่านท่า ฮะมันจะไว้
ไว้เลยต่อได้
มันจะเวลาเลย
ด่วนเลย
ไอ้รถใจเตอร์อะไรเตอร์อยู่เรื่องไปเลยที่อะไร
ครับนี่ก็ป้อน ดูดนมมาก็ป้อนครับใช้สลิงให้น้องเขาดูดครับ
คืออะไรเรียบร้อยดีก็อ้างอะไรไปตัวนึง
ให้น้องเขาดูด
ถึงบ้านเลยนะ
ออนไลน์แล้วไอ้เทคย้อนเลยไปเลยที่
นะครับ
ต้องมาได้
พอให้ เราเตรียมความมึนงง
เนี่ยก็เขา
แล้ว
ที่ไหนเราปอดเขาแล้ว
ก็ไปเลย
ปอดเขาที่
ดูกระตัวเหมือนกันไอ้เพียบไอ้
ดูครับ ดูความน่ารักครับ
มันเสียทรงอ่ะ
เขาแปล
ความน่ารักของน้องครับ
ล็อกทางข้างล่างตั้งไหนก็มาแตก ในรถหกล้อตัดตั้มจะได้
แล้วก็เราแต่เราคันนี้บางที่
ดูครับ
บางที่เนี่ย
ไม่ลองเด็กเนี่ยพ่อสองปีเลย
หมดแล้ว นัววิกเตอร์เลยมันบอกเองแท้ มีเพื่อนเล่นแล้วไปที่ว่า มีประมาณมันวะ
มาเลยมาเลยมาเลย
เออ
เราไปเลยไปกันไปแล้ว
คือภาษาเราเลยเรา
คือเลยผมโดนเลยไหม
หาวิกเตอร์มันนี่แล้วนี่
ไอ้มันเติมกระเพาะด้วย
หาวิกเตอร์มาเลย
ฮะพวกมึงมันเต้นเว้ย
<coughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมช่องพลายสมโชคครับวันนี้ก็มาช่วยพี่สาวครับแล้วก็จะ ผมก็จะ กลับไปเก็บหลักเก็บไหลสมโชคครับวันนี้ ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ น้องทองบุญด้วยครับน้องทองบุญด้วยครับ หิวบ่ลูกหิวบ่ลูกหิวบ่ หิวบ่ลูกหิวบ่ฮะ จ๊ะเอ๊ะ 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 นี่นะครับ ดูความเก่งของน้องทองบุญ ครับ ฝากคุณแม่ FC เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ครับผม ดูครับดูเล่นแล้วครับเล่นแล้ว แข็งแรงมากครับผมถือว่าเป็นน้องช้างที่แข็งแรงมากครับ
ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับด้วยสวัสดีครับเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ เด็กดื้อ ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องทองบุญด้วยครับ ครับผมช่องพลายสมโชคครับผมสวัสดีครับ